พี่
มีข้าว ผมซื้อใบข้าว
ต้มเปรตปลาไหล ครัวสวนปาล์มจังหวัดหนองคายค่ะว่าแม่นสะกดว่าอะไรอ่ะ ครัวสวนปาล์มจังหวัดหนองคายต้มเปรตปลาไหลกินหางก่อนเลยเพราะว่ามักหาง อือหือ นัวบักดิบดี ไม่คาวเลย แซ่บเลยอ่ะ กินล่าสุดต้มเป็ดปลาไหลผมไปกินอยู่ประเทศลาวค่ะ แซ่บ ต้มคล้ายๆกันแต่ว่า ของประเทศลาวนี่เพิ่นสิ เขาจะเผาเครื่องนะอร่อยอ่ะ เผาทุกอย่างแม้กระทั่งพริก แซ่บเพื่อน แซ่บไปคนละแบบนะคะ คุณน่ะ ปลาไหล อือหือ อร่อย มันแถวอ้อมใส่ใบขิง เป็นเดอะเบส นี่หนองคายเนาะ แต่ว่า เขาสิมี ก็คือชั่งน้ำหนัก แล้วก็เขาสิมีเจลแถมให้ค่ะเนี่ย ครัวสวนปาล์มด้วยจังหวัดหนองคายค่ะ อร่อยมากเลย ต้มนัวดีค่ะ แซ่บ ยอดเนื้อคือหมายอดปลาก็คือเอียนเตะเขาอะ แต่จะไปกินยอดเนื้อบ่ได้เด้อค่ะ คุกค่ะ <laughs> นะจ๊ะ บ่ได้จ้ะ เก็บทิชชู่กัน สิเป็นจังสันจ้ะอันนี้หัวมันนี่ โตเท่านี้เราพอดีแซ่บถ้าโตใหญ่กว่านี้หลายมัน ออกมา เนื้อมันเหนียวน่ะ ค่ะ แซ่บ เพลงเสกโลโซเนี่ยเราสิพาติดลิขสิทธิ์ สมดีคัก คุณเด้อเบิ่งสิให้เบิ่งเด้อ พี่ ยั่ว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  วันนี้กินเป็ดเด้บ่ได้กินคนเด้นี่ค่ะมื้อนี้ แซ่บอยู่ โน่ นะคะ นึ่งหมอของเขานี่เขาสิสั่งตามน้ำหนักค่ะ สิขายตามน้ำหนักเลยค่ะผู้ใดสนใจ อาหารอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นกุ้งเต้นส้มตำหรืออะไรหลายๆอย่างใน เป็นร้านอาหารนะคะชื่อร้านครัวสวนปาล์มจังหวัดหนองคายนะคะอร่อยทุกอย่างนะคะ มื้อนี้ก็สิไปละ บายอันนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ